สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราพาไปดูเจ้า Benz CLA 35 AMG นั่นเพื่อนนะนี่เลย บอกเลยว่าหายากมากในไทยเพื่อน ผมก็ไม่เคยเจอเลยนะ CLA 35 ที่แต่งแบบนี้นั่นเพื่อนนะโหเป็นไงหล่อไหมคันนี้สีเดิมด้วยนะสีเหลืองแล้วที่สำคัญคันนี้ทำท่อทั้งเส้นจูน stage 2ด้วยเพื่อนเป็นไงหล่อไหม เอาจริงมันก็อารมณ์เหมือนแบบ น้อง CLS 53 เลยนะเพื่อนนะเนี่ยลองมาดูด้านหลังดินี่ เป็นไง คล้ายไหมคล้าย CLS 53ไหมเพื่อนนะโคตรเหมือน ก็สวยมากเนาะสีเหลืองอะปกติ ผมบอกเลยเบนซ์ไม่มีทำนะสีเหลืองอะมีเฉพาะตัว CLA 35 เท่านั้นนั้นเพื่อน เป็นไงโคตรสวยเลยเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเรามาติดตามกันนะว่าคันเนี้ย CLA 35 มีของแต่งอะไรบ้างนั้นเพื่อนนะเอาเป็นว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์และกดแชร์หน่อยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยครับผม ไปครับทุกคนไปรับชม CLA 35 AMG Stage 2 กันแล้วผมไปหาทางพี่วิทย์เลยพี่วิทย์สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
วันนี้มารับชมรถหายากนะพี่เนาะ
ก็ถือว่าเป็นรถหายากนะฮะ
ครับผมปกติในไทยเขานิยมกันไหมพี่ตัว CLA 35 เนี่ยพี่
ต้องบอกไม่ค่อยนิยมดีกว่า เพราะว่าเป็นรถเขาเรียกว่าเป็นรถทรงเล็ก แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นรถทรงเล็ก
ครับ
แล้วก็ราคาก็สูงด้วย ต้องบอกราคามันสูง
ครับตอนป้ายแดงมันประมาณเท่าไหร่นะพี่
ไม่คุ้มค่า ป้ายแดงต้องมี3.9 ล้านครับ
โอ้โห3.9 ล้านนี่ก็
ใช่
ตัวเลือกหลายตัวเลือกเลยด้วยพี่
ถูกต้องครับ มันเลือกได้เยอะ
ใช่ไหม
เพราะว่าราคานี้มันเหมือนกับว่ามันได้รถหลายๆเวทเลยดีกว่า
ครับผมครับผมทำไมถึงชอบ
นะครับ
CLA 35พี่วิทย์
จริงๆ แล้วที่ชอบเพราะว่าตัว body มันเล็ก แล้วก็ภายในมันสวย
ครับ ครับผม
แล้วก็บวกเครื่องยนต์ด้วยครับ มันค่อนข้างคุ้มค่านะครับมันแรงมาก
อ๋อครับผมครับผมและที่สำคัญคือ CLA 35 จะมาแต่งแบบเนี้ยในไทยนับคันได้ถูกไหมพี่
ๆ นับคันได้ครับน้อยมากๆต้องบอกว่าน้อยจริงๆ
น้อยมากๆส่วนใหญ่เขาก็จะซื้อเก็บกันถูกไหมพี่
ซื้อเก็บกันเพราะว่ามันรถที่เล็กแล้วก็ภายในและภายนอกมันค่อนข้างดูเรียบหรูนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูของแต่งนิดนึงนะเพื่อนว่า CLA 35 AMG คันนี้มีรายละเอียดอะไรบ้างอย่างข้างหน้ามีทำอะไรไหมพี่วิทย์
ครับ จริงๆด้านหน้าจริงๆอาจจะต้องบอกเดิมแล้วเรามีการไป wrap นะครับ wrap เก็บสีนะครับนิดนึง
ครับ ครับ
ก็ไม่ค่อยอะไรมากเพราะรถทรงมันสวยอยู่แล้ว เขาบอกกันว่าตัวนี้มันจะเป็นน้องของ
ก็ ครับ
CLS นะครับจะเป็นทรงเหมือนกันทุกอย่าง
ครับผม หน้าตาคล้ายๆกันถูกไหมพี่
ใช่เหมือนกันเลยครับ
ครับผม นี่ทุกคนผมให้มาดูดีไซน์ด้านหน้านะนี่ด้านหน้าตรงไหนที่แรปบ้างนะพี่วิทย์
ก็ตัวลิ้นหน้าด้านล่างครับ เก็บหมดเลย
อ๋อก็คือจะเป็นดำเงานะพี่เนาะ
ใช่ครับ
โอเคกระจังเดิมถูกไหมพี่
กระจังเดิมครับ
กระจังเดิมเดิมๆก็สวยอยู่แล้วนะเพื่อนนะแทบจะไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเลย
ของเดิมมาหมดเลยครับ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นไฟหน้า CLA 35 นะนี่ ประมาณนี้ นี่และที่สำคัญคือเป็นสีเดิมด้วยถูกไหมพี่วิทย์
ใช่เป็นโทนเหลืองเดิมครับ แล้วก็มันโดดเด่นดีครับ
ครับผม
เป็นโทนเหลือง
ครับ ปกติเบนซ์จะไม่มีสีนี้ถูกไหมพี่
ก็จริงๆ ถ้าเป็น CLA ตัว 35 เนี่ยก็จะมีสีนี้นะครับ
ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกโฉมอื่นๆคือจะไม่มีสีแบบนี้เลยเนาะ
อ๋อจะไม่มีสีนี้ถูกต้องครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูล้อนิดนึงพี่วิทย์นี่ บอกก่อนนั้นเพื่อนปกติไม่เคยเจอ CLA 35 เปลี่ยนล้อกันเลยนะแต่นี้พี่วิทย์เปลี่ยนเนาะ
ต้องบอกว่าล้อเราเนี่ยต้องบอก CLA ปกติมัน 18 กับ 19 นี่ถือว่าพอดีพอดีนะครับ แต่เราวันนี้จัดเป็น
อ่ะครับพี่
20 ใส่เข้าไปแบบว่าดูเต็มมากๆนะครับบางท่านทักว่าเป็น
ครับผม ครับ
53 ด้วยนะครับ
ครับผม
เพราะเหมือนกันเป๊ะเลย
เรามาดูล้อปกติเดิมเลยขอบเท่าไหร่อ่ะพี่
เดิมที่โรงงานมาเป็น 18 นะครับ
อ๋อเดิม18
18 มา 18 ตัวนี้
ครับผม อันนี้คือพี่ใส่20เลยเหรอ
เป็น 20 นะครับ เป็นล้อ 2 ชิ้นด้วย
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็น W2 นะครับ เป็นล้อ 2 ชิ้น
ครับผม
ก็ตอนนี้กำลังมาแรงมากๆเป็นล้อแบรนด์ไทย
ครับเป็นฟอส2ชิ้นถูกไหมพี่
Performing
อ๋อ performing อ๋อแต่เป็น2ชิ้นเหรอพี่
เป็นล้อ ใช่ 2 ชิ้น ราคาถูกมาก
อ๋อ ครับผมครับผมอ่ะทุกคนเรามาดู
ก็สวยๆ นี่ฮะ
รายละเอียดล้อนี่ก็คือตัวก้านเขาจะเป็นสีเทาๆกาไฟนะแล้วก็ขอบแม็กจะเป็นดำนะพี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะมีลูกเล่นก็คือเป็นหมุดถูกไหมพี่
ใช่ มีหมุด มีดีไซน์หมุด
ครับผม
เป็นหมุดดำ
ราคาแรงไหมเนี่ยพี่
60,000 กว่าบาทครับ ชุดนี้ถูกมาก
โห ไม่แพงนะทุกคนนะ
ถึงได้บอกราคาแบบเล่นกันง่ายๆเลยแล้วมีหลายโทนหลายสีมากครับ
ครับผมเข้าถึงง่ายเลยนะทุกคนนะล้อขอบ
ใช่ราคาแรงแบบไม่แรงเลย
22 ชิ้นนะเพื่อนนะโอ้โหใครสนใจก็มาติดต่อพี่วิทย์ได้นะเพื่อนนะประมาณนี้แล้วก็ยางเป็น 4S ป่ะพี่ใช่ป่ะ
ใช่มิชลินสปอร์ต
มิชลิน 4S
Pilot Sport CS
ชุดนี้ก็น่าจะแสนขึ้นนะพี่เนาะล้อยาง
ก็บวกกับยางแพงครับ
แพงใช่ใช่ยางจะแพงสเปคเป็น2 35 35 20 นั่นเพื่อนประมาณนี้ต่อไปเบรกอะพี่วิทย์
ใช่ครับ เบรกก็จริงๆสีเดิมเราก็เปลี่ยน
ครับผม
อันนี้จากสีเดิมจริงๆไม่มีสีครับ เราก็ไปทำสี
ครับ อ๋ออันนี้คือเดิมเลยคือเป็นเบรกตัว45อยู่แล้วป่ะพี่ใช่ป่ะ
นะครับ ทำสีใหม่ ใช่ใช่45กับ35ใช้เบรกตัวเดียวกันครับ
อ๋อก็คือหน้าตาเหมือนกันเลยแต่ว่าเราแค่เปลี่ยนสีคาลิปเปอร์เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เปลี่ยนสีคาลิปเปอร์ใหม่
โอเคก็คือจานเขามาเซาะร่องแบบนี้เลยนั้นเพื่อนนะเจาะรูแบบนี้เลย
แบบนี้เลยฮะ
โอเคประมาณนี้ก็คือไม่ต้องไปเปลี่ยนเบรกเพิ่มเนาะพี่วินเนาะ
ไม่ต้องครับ35มาเต็มละ
ก็คือให้เบรกดีมาอยู่แล้วนั้นเพื่อนนะ
แต่ อัพผ้าเบรกนะครับเราอัพผ้าเบรกให้มันทนความร้อน
ครับผม
800 องศานะครับ
อ๋อโอเคโอเค
ใช้ของตัวกูไกเข้าไปครับ
ครับผมโอเคประมาณนี้โอ้โห
ฝุ่นน้อยด้วยนะครับ ต้องบอกตัวนี้ฝุ่นน้อย
ผมให้ดู fitting ล้อนั้นเพื่อน
<laughs> พอดีพอดี
ชิดเบรกมากโอ้โห fitting แบบสวยมากเลยนะอ่ะต่อไปช่วงล่างนิดนึงพี่วิทย์อย่างคันนี้โช้คมีโหลดอะไรไหมพี่
โช้คตัวนี้มันเป็นระบบโช้คไฟฟ้าครับสามารถใช้ได้
ครับผม
3 โหมด Comfort Sport นะครับ
ครับ ก็คือไม่ได้โหลดเลยถูกป่ะพี่ช่วงล่างเดิมเลย
ก็คือ Eco ใช่มันก็เป็นปรับ auto เลย
ครับผมครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นทรงรถขนาดขอบ20นั้นเพื่อนนะไม่ได้โหลดเพิ่มเลยนะ
นะครับ
โอ้โหเป็นไง fitment พอดีเป๊ะเลยนั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างข้างเพิ่มอย่างข้างก็จะเป็นพวกเทอร์โบนี้ก็คือจะเป็นโลโก้ดำพี่ใช่ปะ
โหลดก็ได้นะ <laughs> ใช่ครับ
โอเคประมาณนี้กระจกมองข้างดำนะครับทุกคนมือจับประตูดำแล้วก็หลังคาก็จะเป็นแก้วอยู่แล้วถูกป่ะพี่
ใช่ครับ เดิมๆมาเลยฮะ
เดิมๆมาอยู่แล้วนั้นเพื่อนแล้วก็พวกสเกิร์ตคือคันนี้จะไม่มีพวกลิ้นรอบคันนะพี่เนาะ
ไม่มีตกแต่งลิ้นเลยเพราะน่าจะขับยากเพราะรถมันเล็กอยู่แล้วครับ
ไม่ได้ใส่เลย ครับผมอ่ะทุกคนเรามาดูล้อด้านท้ายนะครับนี่อันนี้จะเป็นล้อด้านหลังนะ นี่อันนี้เป็นล้อด้านหลังนะครับนี่ ประมาณนี้นะเพื่อนนะยาง 4S นะครับโอเคสเปคด้านหลังก็จะเป็น235 35 20นั้นเพื่อนนะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูอย่างท้าย เอาจริงก็ถ้าเกิดมองเผินก็เหมือนคล้ายๆน้อง CLS นะพี่เนาะ
ใช่เหมือนเป๊ะเลยนี่บอกเหมือนมาก
ใช่ไหม เหมือนเป๊ะเลยตรง diffuser คือแบบดีไซน์เหมือน CLS เลยนั้นเพื่อนนะตัว53นะ
ใช่ ก็เก็บ wrap มาเหมือนเดิม
ครับผมเดิมเลยสีอะไรอะพี่
เป็นเหลืองหมดเลยครับเป็นเหลืองหมดเลยเราก็ไปเก็บ
อ๋อเดิมเลยเหลือง
wrap ให้เป็นแบบมีอะไรตัดลูกเล่นนิดนึงนะครับ
ครับผมครับผม
อันนี้เราก็แอบไปเปลี่ยนเล่นมาเป็น CLA 45 นะครับ
อ๋อ CLA 45S
ใช
ครับผมโล่โก้ AMG โลโก้ Benz ก็คือเป็นโลโก้ดำเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้ด้านท้ายเหมือน CLS 53 มากเลยเพื่อนนะ
เหมือนมากครับ
แต่ไฟท้ายไม่เหมือนเนาะพี่เนาะ
จริงๆมันก็ดูเผินๆมันเหมือนนะ
ครับผม
มันเหมือนทุกอย่างเลยแหละด้วยทรงด้วยลวดลายนะครับ
ครับผม ครับแต่ไฟท้ายสวยนะเพื่อนนะCLA สวยๆแล้วก็ตรง diffuser มีทำอะไรไหมพี่
เดิม
เดิม
ต้องบอกกันว่าคันนี้จริงๆมันออกท่อเดี่ยวแหละแต่เราไปดัดแปลงใส่เป็นท่อคู่นะครับ
อ่ะฮะ อ๋อมันก็เลยให้ความอารมณ์เหมือนแบบ CLS เนอะพี่เนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อคือเดิมเลยคือจะเป็นท่อซ้ายขวาถูกป่ะพี่
ใช่ครับ
อ๋อแต่อันนี้ก็คือเป็นทำเป็นปลายท่อออกสี่เลยเนาะพี่เนาะ
ใช่
มันก็จะอารมณ์เหมือนแบบน้อง CLS อะเพื่อนนะ <laughs> แล้วคันนี้มีทำท่อไหมพี่
มีครับผมเป็นท่อระบบเปิดปิดวาล์วนะครับ
ครับพี่
ของแบรนด์ Art Exhaust ก็สั่งได้แบรนด์นี้คือเลือกเสียงได้จะเอาทุ้มจะเอาเบา
ครับ ครับ
ตามที่เราต้องการได้เลย
อันนี้เดินยังไงอะพี่
ตั้งแต่ขอบเอาตั้งแต่downpipe นะครับตั้งแต่หน้าโทโบจนถึงปลายเลยครับ
ครับ อ๋อคันนี้ทั้งเส้นเลย
ทั้งเส้นเลยครับ
ทั้งเส้นเลยก็แสดงว่าจะต้องจูนมาแล้วด้วยถูกไหมพี่
ถูกต้องครับเป็น stage 2บวก
เดี๋ยวพวก stage 2ด้วยเดี๋ยวเราไปดูภายในนิดนึงนั้นเพื่อนนะผมก็ยังไม่เคยเห็นเลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ถูกไหมพี่
ภายใน ใช่ครับจริงๆที่ชอบ
นี่โลโก้
CLA ตัวนี้เพราะภายในนี่แหละครับ
นี่เพื่อนๆผมไปดู ภายในนี่คือ AMG แบบนี้เลยป่ะพี่
เป็น AMG แบบนี้เลยครับ
อ๋อครับผมพวงมาลัยก็คือเป็น Alcantara AMG เลยนั้นเพื่อนนะ
ใช่แล้วก็มีปุ่มโหมดปรับได้ปกติเลย
ครับ ปกติพวงมาลัยแบบนี้ที่มีปุ่มแบบนี้มันจะต้องอยู่ในตระกูลพวก53ตัวใหม่ๆถูกไหมพี่ใช่ไหมแต่อันนี้คือมาอยู่ใน
ถูกต้องครับ
CLA 35 AMG นั่นเพื่อนนะ พวงมาลัยแบบนี้โหบอกเลยแพงนั้นเพื่อนนะถ้าเกิดใครที่แบบจะไปหาสั่งอ่ะก็หลักแสนนะภายในก็คือเป็นแบบนี้เลยถูกไหมพี่วิทย์
ใช่ครับตัวเป็นพวกอารมณ์แบบ Alcantara หมดเลย
ครับผม
รวมถึงเบาะด้วยอะไรด้วยครับ
ครับนี่ผมให้มาดูเบาะนะเบาะก็ทรงสปอร์ตนะเนี่ยเพื่อนนี่เบาะเป็น Alcantara
ถ้าเป็น 45มันก็จะเป็นอีกทรงหนึ่ง แค่นั้นเองครับแตกต่างกัน
ครับผมทรงมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆ bucket ถูกไหมพี่พวก
เป็น bucket seat
ตระกูล 63เนาะ
ใช่ครับ
ก็คือความแตกต่างนะถ้าเกิดCLA 35 กับ CLA 45 นั้นเพื่อนนะสิ่งที่จะแตกต่างนี่ belt ก็จะเป็น belt แดงนั้นเพื่อนนะนี่
เดิมๆเลยครับเบลก็เดิมมา
เดิมๆเลย นี่อันนี้คือภายในนั้นเพื่อนนะเป็นไงหรูไหมนี่อันนี้จะเป็นแผงประตู Alcantara นะครับทุกคนเนี่ย
ใช่ครับ
แผงประตู Alcantara แล้วก็จะเป็นพวกหนังด้ายแดงนั้นเพื่อนนะประมาณนี้เลยครับผมแล้วคันนี้จูน stage 2มาแล้วประมาณกี่ม้าพี่
วัดได้เหรอตัวนี้น่าจะต้องมี 300 ประมาณนี้ครับ
บวกบวก
นิดนึง
400น่าจะถึงเนาะ
ก็มัน top speed มันได้แค่ 260อะครับ มันก็ยังล็อกความเร็วไว้
อ๋อ ครับผมครับผมแล้วคันนี้อนาคตจะมีทำอะไรไหมพี่วิทย์
ใช่ครับ อาจจะมีแค่ใส่ลิ้นรอบคัน แค่นั้นก็พอละ
ครับผม
แต่ลองขับดูแล้วมันก็ยังติดอยู่นะ
ครับผม
น่าจะไม่ work
ครับผมเอาจริงรถมันก็ดูเตี้ยมันก็ดูเตี้ยอยู่แล้วถูกป่ะพี่
แต่อาจจะมีใส่เข้าไปใช่ครับ มันดูรถมันเป็นรถทรงเล็กดีกว่านะครับมันเลยขับยากนิดนึง
ครับผม ครับคันนี้ขับหลังหรือขับสี่อะพี่
ตัวนี้ขับ 4 ครับ
อ๋อนี่ขับสี่ด้วย
ใช่ เป็นระบบขับ
ครับ
4
ก็น่าจะคล้ายๆกับตัว CLS ป่ะพี่ใช่ไหม
ก็เหมือน 53 53 ก็ระบบขับ
อ่าฮะ
4 เหมือนกัน
ครับแต่ว่าเป็น baby นะพี่เนาะ
ใช่ มัน
เป็นน้อง
เล็กดีแล้วก็การใช้งานมันง่ายครับ
ครับผม
เหมาะสำหรับรถผู้หญิงขับก็ขับดี
ครับ
เพราะมันเป็นรถที่ใช้งานง่ายมาก
ขับมุดอะไรน่าจะกระฉับกระเฉงนะพี่เนาะ
ใช่ครับ มันคล่องตัวมากครับ
ประมาณนี้ได้เลยเดี๋ยวพี่วิทย์ฝากเคียวโต้หน่อยพี่
ก็ร้านเราอยู่รามอินทรา35 นะครับก็ล้อแม็กยางโช้คเบรกก็มีสินค้าครบนะครับ
ครับผม ครับ
ก็สามารถที่จะมาเข้าพูดคุยกันได้ในเพจเคียวโต้ของเรานะครับ
ได้เลยใครสนใจล้อชิ้นไหนก็ติดต่อไปได้เนาะพี่เนาะ
ได้เลยครับ
วันนี้ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้เลยครับสวัสดีครับ
นี่นั้นเพื่อนคลิปนี้เราพามาดูอีกหนึ่งรถที่ผมว่าน่าจะหายากในไทยนะเพื่อนนะจะเป็น Benz CLA 35 AMG นะเพื่อนนะคันนี้ก็แต่งนะเพื่อนนะก็คือจะมีล้อมีเบรกนะเพื่อนเอ้ยเบรกเดิมผมลืมไปนะก็จะมีล้อมียางแล้วก็จะมีทำท่อแล้วก็จะมีจูนนะเพื่อนนะประมาณนี้ เอาเป็นว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปหน้าอยากจะให้ถ่ายรถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะหรือใครที่มีรถสวยๆก็สามารถส่งรูปรถกันมาได้ที่เพจ Ball VCK นะครับวันนี้ขอตัวลาไปผมบ๊ายบาย